สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูนิดอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาพบกันใน EP ที่ 10 เรื่องอักษรควบไม่แท้ตอนที่ 2 นะคะในวิดีโอที่แล้วเราเรียนเรื่องของอักษรควบไม่แท้ในตอนที่ 1 ไปแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องอักษรควบไม่แท้ไปแล้วนักเรียนจะได้อะไรไปบ้างมาดูจุดประสงค์กันก่อนเลยค่ะ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของอักษรควบไม่แท้ได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่มีอักษรควบไม่แท้ได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความเอาใจใส่ต่อการเรียนดี มาดูเรื่องอักษรควบไม่แท้ค่ะอักษรควบไม่แท้เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นควบตัวรอเรือนะคะแต่เวลาอ่านจะไม่ออกเสียงตัวรอเรือมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อักษรควบไม่แท้อันแรกนะคะจะมีพยัญชนะต้นจอจานซอโซ่สอศาลาสอเสือควบตัวรอเรือเวลาอ่านจะออกเสียงแต่ตัวหน้านะคะไม่ออกเสียงตัวรอเรือมีอะไรบ้างถ้าจอจานควบรอเรือมีคำเดียวคือคำว่าจริงจะออกเสียงเป็นตัวจอจานนะคะซอโซ่ควบรอเรือก็มีคำเดียวเหมือนกันค่ะมีคำว่าไซ ซึ่งจะอ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ค่ะสอสลาควบรอเรืออย่างเช่นเศร้า ศรัทธาปราศัยอาสมเศรษฐีนะคะจะอ่านออกเป็นตัวสอเสือค่ะต่อไปตัวสอเสือควบรอเรือเช่นสร้างเสริมสร้อยสงนะคะสอเสือควบรอเรือก็เหมือนกันค่ะจะอ่านออกเป็นตัวสอเสืออันนี้เป็นตัวอย่างบางคำเท่านั้นที่คุณครูนิดยกมาให้เด็กๆดูนะคะ ทีนี้อันที่สองค่ะพยัญชนะต้นทอทหารควบกับตัวรอเรือจะอ่านออกเสียงเป็นตัวสอโซ่นะคะคุณครูนิดก็มีบทกลอนมาให้เด็กๆได้อ่านนะคะจะได้จำได้ง่ายขึ้นนะคะเด็กๆลองอ่านตามคุณครูนิดนะคะ มีสาวสวดทรงสวยทราบว่ารวยมีทรัพย์มาก สามวัยปลูกพุทราใกล้ต้นไทรฉะเชิงเทรา น้ำพัดทรายมาแทรกสวงแทบแยกต้องอับเฉา ฐานะทรุดโทรมเหงา เร่งรีบเข้าในกระทรวงนะคะ เขาบอกว่าตัวทรบางคำนะคะ จะไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ ตัวทรบางคำจะเป็นคำอักษรควบแท้นะคะ ซึ่งเวลาอ่านจะอ่านออกสองตัวพร้อมกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า จันทรา นิทรา แล้วก็อินทรานะคะ ซึ่งยังมีอีกหลายๆคำที่เป็นทรนะคะ อันนี้คือตัวอย่างคำเท่านั้นค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเรื่องอักษรควบไม่แท้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
คำควบกล้ำไม่แท้ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าจะเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา และสอเสือ พยัญชนะตัวควบจะเป็นตัวรอเรือ ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงรอเรือ หากพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ สอศาลา และสอเสือ ควบรวมกับรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงตามพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอเรือ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นตัวจอจานควบรอเรือ จะมีเพียงคำเดียว คือ จริง อ่านว่า จริง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นตัวซอโซ่ ควบรอเรือ จะมีเพียงคำเดียวเช่นกัน คือ ไซอ่านว่า ไซคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นตัวสอศาลาควบรอเรือ จะมีอยู่หลากหลายคำด้วยกัน เช่น สี อ่านว่า สี เศร้า อ่านว่า เศร้า ศรัทธา อ่านว่าศรัทธา ปราศัย อ่านว่า ปราศัย เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นตัวสอเสือควบรอเรือ จะมีอยู่หลากหลายคำด้วยกัน เช่น สร้อย อ่านว่าสร้อย สร้าง อ่านว่า สร้าง เสร็จ อ่านว่า เสร็จ สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ ประเสริฐ อ่านว่า ประเสริฐ หากพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นตัวทอทหาร ควบรวมกับตัวรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงตัวซอโซ่ เช่น ทรง อ่านว่า ทรง คำที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นทอทหารควบรวมกับรอเรือมีหลากหลายคำด้วยกันเช่น ทรายอ่านว่าทราย ทราบอ่านว่าทราบ พุทธาอ่านว่าพุทธา อินทรีอ่านว่าอินทรี ซับอ่านว่าซับ ต้นไทรอ่านว่าต้นไทร แทรกอ่านว่าแทรก สุดโทมอ่านว่าสุดโทม สวดทรงอ่านว่าสวดทรง ฉะเชิงเทราอ่านว่าฉะเชิงเทรา ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้กันไปแล้วเด็กๆลองมาเติมคำให้กลายเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ที่สมบูรณ์กันดูนะคะ ภาพนี้ควรเติมคำว่าอะไรให้กลายเป็นคำที่สมบูรณ์คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะควรเติมคำว่าไทรจะกลายเป็นต้นไทร ภาพนี้ควรเติมคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะเราควรเติมคำว่าสร้อยจะกลายเป็นคำว่าสายสร้อย และภาพนี้ควรเติมคำว่าอะไรลงไปคะเด็กๆ เก่งมากค่ะควรเติมคำว่าซีจะกลายเป็นอินทรี เมื่อเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจแล้วเราลองมาทำกิจกรรมท้าทายกันดูนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำไม่แท้พร้อมกับคำอ่านลงในสมุดภาษาไทยจำนวน10คำ
ได้ดูวิดีโอไปแล้วเข้าใจมากขึ้นไหมคะ รู้ความหมายของอักษรควบไม่แท้หรือยังนะคะ อักษรควบไม่แท้ก็คืออักษรที่ควบพยัญชนะตัวที่สองแค่เฉพาะตัวรอเรือเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวหน้าก็จะมีตัว ซอโซ่ จอจานสอสลา สอเสือ แล้วก็ตัวทอทหารค่ะ ซึ่งเวลาที่อ่านจะอ่านไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้รู้ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูงานกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะจำนวน 10 ข้อ อย่าลืมว่าเขียนวันที่กับพศด้วยตัวเลขไทยนะคะ ให้เขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้นไว้ที่บนหัวกระดาษนะคะ งานมีทั้งหมด 10 ข้อ เขาบอกว่าจงเขียนคำอ่านของคำควบไม่แท้ที่กำหนดให้นะคะ มีคำอะไรบ้าง 1. พุทธา มัตสี เศษ ศรัทธา เศรษฐี ศักดิ์ศรี ซามไวย แซง อินทรี แล้วก็โศกเศร้าค่ะคุณครูนิดให้ตัวอย่างในข้อที่แรกคือคำว่าพุทธานะคะ พุทธาเวลาเขียนคำอ่านพออุดอพุทธ แล้วก็ขีดสั้นนะคะซออาซา ซึ่งเป็นตัวทอทหารรอเรือ เวลาอ่านจะอ่านออกเป็นตัวซอโซ่นะคะ เสร็จ10ข้อแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งไปที่ไลน์กลุ่ม แล้วก็ไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องอักษรควบไม่แท้ ยากไหมคะ ความแตกต่างระหว่างอักษรควบแท้กับควบไม่แท้ก็คือ ถ้าเป็นอักษรควบแท้จะควบตัวรอเรือลอลิง แล้วก็ตัววอแหวนนะคะ ส่วนควบไม่แท้จะควบแค่ตัวรอเรือเท่านั้น ส่วนความที่เหมือนกันก็คือ ทั้งอักษรควบแท้และควบไม่แท้จะมีพยัญชนะต้น2ตัวเหมือนกันนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ หรือว่ายากเกินไป เด็กๆสามารถกลับไปดูวิดีโอได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ